สวัสดีครับพี่น้องผมหวัสดีของลุงสมครับ ลุงสมสมุนไพรมานำเสนอต้นปาล์มจีบครับ ต้นปาล์มจีบเป็น ต้นไม้ประดับที่มีใบสวยงามและลำต้นที่โดดเด่น นะครับ สายพันธุ์หนึ่งนะครับ นิยมไปปลูกเพื่อประดับสวนและสถานที่ต่างๆ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มีความร่มรื่นน่าพักผ่อนมากขึ้นด้วยความที่เป็นต้นไม้ที่ต้องใช้พื้นที่สูงก็ต้องหาสถานที่เหมาะสมนะครับพี่น้อง นะครับ ต้นปาล์มจีบนี่พบอยู่เกาะโซโลมอนกับเกาะ วานูอาตูครับ มีลักษณะเป็นต้นเดียวตั้งตรง ใบเป็นจีบเรียงสวยงามมักนำมา มา ทำเป็นพัดก็ได้นะครับ นี่คือต้นปาล์ม นะครับ ปลูกในบ้านและตามสถานที่ต่างๆก็สวยงามเป็นที่นิยมและแพร่หลายในประเทศไทยครับพี่น้อง นะครับ ต้นปะปาล์มจีบนั่น ก็ถือว่าเป็นต้นเดียวที่ตั้งตรงนะครับ ใบมีรูปทรงคล้ายพัด ขอบใบเว้า นะครับ แผ่นใบพับเป็นจีบ ก้านใบยาวและมีหนามแหลมบริเวณขอบก้านใบ มีช่อดอกแบบสมบูรณ์ เพศมักอยู่ตามซอกกาบใบประกอบด้วยดอกย่อยขนาดเล็กสีเหลืองอ่อนๆและมีผลรูปทรงสี ผลอ่อนมีสีเขียวเมื่อสุกจะเป็นสีแดงนี่คือ ต้นปาล์มจีบนะครับ สามารถขยายพันธุ์โดยวิธีการเพาะเมล็ดนะครับ จะมีเมล็ดพันธุ์สีแดงนะครับ โดยจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงหก เดือน จึงจะออกต้นอ่อนออกมา ซึ่งวิธีดูแลกะสามารถดูแลได้โดยการเลือกปลูกในดินร่วน ที่มีความอุดมสมบูรณ์ และก็มีอินทรีย์วัตถุและสามารถระบายน้ำได้ดี เป็นพันธุ์ไม้ที่เจริญเติบโตในพื้นที่ที่มีแสงแดด ส่องถึง รำไรนะครับ มีแสงแดดส่องถึงเพียงครึ่งวันกับพ่อนะครับ รดน้ำมือละ เทือสองเทือนี่คือต้นปาล์มจีบนะครับ เป็นที่นิยมของคนไทย ในการมาปลูกนะครับ นะครับ ประดับสวนต่างๆ แล้วก็เป็นปะเป็นพืช สีเขียวที่มีความสวยงามครับ ใบเพิ่นเป็นใบที่คือเป็นใบพัดเว้าแหว่งสวยงามครับพี่น้องนี่คือ นะครับ ต้น นะครับปาล์มจีบนะครับ ซึ่งเป็นต้นขนาดเล็กที่ลุงสมมานำเสนอนะครับ ถ้าเข้าไปปลูก ถ้าบ่จำกัดเพิ่นก็ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับ ถ้าจำกัดเพิ่นก็อยู่ประมาณ นะครับ เมตรถึงสองเมตรนะครับ เพื่อดูความสวยงามนะครับ เป็นไม้ประดับตกแต่งในบ้านในสวนหน้าบ้านหน้าสวน แต่ว่าต้องมีสถานที่กว้าง นะครับ เพราะว่าเพิ่นมีกิ่งก้านสาขานะครับ อาจจะออกยาว นะครับ เมล็ดเป็นสีแดงครับ สามารถเอาเมล็ดไป เป็นเมล็ดพันธุ์นะครับขยายพันธุ์ ของเพิ่นได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับลุงสมสมุนไพรในเด้อครับพี่น้องนะครับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกับลุงสมได้ใหม่ขอบคุณที่ติดตามนะครับช่องลุงสมสมุนไพรกดไลค์กด love นะครับกดสั่นกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากลุงสมสมุนไพรซึ่งจะนำเสนอพืชพันธุ์ต่างๆที่เป็นสรรพคุณที่เป็นไม้ดอกไม้ประดับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ของลุงสมได้เบิ่งครับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้สำบายดี